เป็นอย่างไรบ้าง ปรมาจารย์ระดับเก้าดาวนั้นแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์ระดับแปดดาวอย่างน้อยสามเท่า ในที่สุดก็เข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ระดับเก้าดาว ต่อไปเจ้าก็สามารถเตรียมพร้อมสำหรับการทะลวงสู่ขอบเขตกษัตริย์ระดับหนึ่งดาว หากเจ้าต้องการบรรลุบางสิ่งบางอย่างในมหาสงครามหมื่นราชวงศ์นี้ อย่างน้อยเจ้าก็ต้องไปถึงระดับกษัตริย์ น้องลินหยานขอบคุณเจ้ามาก เราสามารถไปได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะเจ้า ด้วยความสามารถของเจ้าใช้เวลาไม่นานก็สามารถไปถึงปรมาจารย์ระดับเก้าดาว แต่ด้วยความช่วยเหลือจากผลไม้เงิน แต่ด้วยความช่วยเหลือจากผลไม้เงินและทองมันจะเร็วขึ้น เพื่อราชวงศ์เราต้องโดดเด่น เพื่อราชวงศ์ต้าเฟิงของเรา ลินหยานและคนอื่นๆไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ข้ารู้สึกได้ว่ามีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในนั้น บางทีอาจเป็นยาหยางบริสุทธิ์ที่ลินหยานต้องการ และเขาต้องหาทางเข้าไป ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี พลังในวังแห่งนี้อุดมสมบูรณ์และบริสุทธิ์ต้องมีสิ่งดีๆ เรามาร่วมมือกันเพื่อทำลายชั้นป้องกันนี้เถอะ คนนี้อีกแล้วเหรอ เราไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้าแค่สนับสนุนให้ทุกคนรวมพลังกัน แต่เจ้าต้องการที่จะเข้าไปก่อน เฮ้ เมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อน มาดูสถานการณ์ปัจจุบันกัน พวกเจ้าคิดว่าถ้าไม่รวมพลังกันจะมีหวังเข้าไปได้อย่างนั้นหรือ ดังนั้นครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจข้าจะเป็นคนเปิดเอง เฮ้ มีแต่ต้องทำจริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ ไม่มีทางอื่นแล้ว ไปก่อนละ อย่างน้อยๆก็คุยกันก่อนก็ได้มั้ง ข้าไปก่อนละ รีบไปเร็ว อย่าปล่อยให้เขาเป็นคนนำได้อีก หลินหยาน การที่เจ้ายังไม่มาเช่นนี้ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ไม่ ข้าต้องเชื่อใจเขา หลินหยานจะต้องไม่เป็นไร ข้าต้องการเอายาหยางบริสุทธิ์ให้เขาก่อนที่เขาจะมาถึง มีสิ่งดีๆมากมายอยู่ที่นี่ ใช่ สิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุดิบการปรุงยาที่หายากมากในโลกภายนอก เจอแล้ว อะไร ดวงตาแห่งค่ายกล ดวงตาค่ายกล ใช่แล้ว พวกเราสามารถทำลายรูปแบบนี้ได้หรือไม่ มีเพียงสองวิธีในการทำลายชั้นหิน หนึ่งคือการเจาะทะลุอย่างแรง และอีกหนึ่งวิธีคือการทำลายชั้นหิน เนื่องจากไม่มีใครในพวกเราที่จะสามารถทำข้อแรกได้สำเร็จ มีเพียงข้อที่สองเท่านั้นที่จะทำได้ ไม่เร็วเลย มันค่อนข้างเร็วที่จะทำลายชั้นหิน แน่นอน หลังจากที่ข้าถูกท่านสั่งสอนมาเป็นเวลานาน ถ้าข้าไม่แข็งแกร่งขึ้น มันจะไม่เป็นการเสียหน้าท่านหรอกหรือ อย่าเลอะเทอะ รีบๆทำลายให้เร็ว แล้วออกไปจากที่นี่ มีเช่นนั้น ยาหยางบริสุทธิ์ของเจ้าจะถูกแย่งชิงไป ยาหยางบริสุทธิ์ ท่านพบยาหยางบริสุทธิ์แล้วเหรอ ไม่เพียงแต่ข้าพบมัน เยลี่และคนอื่นๆ อีกหลายคนก็อยู่ที่นั่นแล้ว ดังนั้นเจ้าต้องรีบไป เย่หลี ตอนนี้ข้าจะกำลังทำลายรูปแบบพวกเจ้าคุ้มกันด้วย โอเค มันไม่ง่ายหรอกที่จะผลักข้าออกไป ทำลายได้แล้วสำเร็จอย่าต่อต้านเราอยู่ในรูปแบบการเคลื่อนย้ายแล้วนี่คือค่ายกลเคลื่อนย้ายใช่ไหมดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากอันที่แล้วเล็กน้อย พวกเราออกมาได้แล้วพวกเจ้าดูนั่นพลังวิญญาณอะไรแข็งแกร่งเช่นนี้ยาหยางบริสุทธิ์อยู่ในวังนี้ใช่ไหมแต่ในวังนี้มีสัตว์อสูรและหุ่นเชิดบางตัวที่ต้องรับมือหืม หลังจากได้รับเม็ดยาหยางบริสุทธิ์แล้วข้าจะสามารถฝึกฝนกายามังกรฟ้าได้แล้วใช่ไหมและสามารถเข้าสู่ขอบเขตกษัตริย์ระดับหนึ่งดาวนี่คือ